สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หมวดสัตว์น่ารู้ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับสัตว์ต่างๆกันเลยนะคะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
มาทำความรู้จักกับสัตว์ตัวแรกกันเลยนะคะเด็กๆ สัตว์ตัวแรกก็คือ ปลาวาฬ ปลาวาฬเนี่ยเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เป็นสัตว์ที่ไม่เหมือนปลาทั่วไป เพราะว่าปลาวาฬเนี่ยเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกับมนุษย์เราเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาทำความรู้จักกับสัตว์ตัวที่สองกันเลยนะคะ สัตว์ตัวที่สองก็คือสิงโตนั่นเอง สิงโตเนี่ยเป็นสัตว์ที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากค่ะเด็กๆ แล้วก็เป็นสัตว์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียกว่าราชาแห่งป่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูตัวที่สามกันเลยนะคะ ตัวที่สามก็คือปูนั่นเอง ในรูปก็คือสีส้มใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าปูอ่าปูเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีเปลือกแข็งอืมเปลือกแข็งแล้วก็มีขากรรไกร จะมีขากรรไกรเสมือนกับเขาจะเดินเสมือนกับแมลงนั่นเองค่ะอืมแล้วก็เขาจะอาศัยอยู่ในน้ำแล้วก็สามารถอาศัยอยู่บนบกแล้วก็ในน้ำจืดได้ด้วยค่ะ ไปนะคะเรามาดูสัตว์ตัวที่สี่กันเลยนะคะ สัตว์ตัวที่สี่ก็คือจระเข้นั่นเองค่ะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ หรือว่าเคยดูในการ์ตูนหรือว่าในอะไรไหมคะ เป็นสัตว์ที่แบบน่ากลัวมาก จระเข้เนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในหมวดของสัตว์เลื้อยคลานนั่นเอง จะอาศัยอยู่ในแม่น้ำหรือว่าบึงน้ำจืด แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะพบอยู่ในทะเลก็มีค่ะ ที่ห้าก็คือปลานั่นเอง ปลาเนี่ยเป็นสัตว์น้ำแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีเกล็ดแล้วก็มีครีบค่ะ จะใช้ครีบเอาไว้ว่ายน้ำแล้วก็จะหายใจด้วยเหงือก ซึ่งปลาเนี่ยจะอาศัยอยู่ในแม่น้ำทะเล แล้วก็ทะเลสาบค่ะนะคะ สัตว์ตัวที่หกก็คือลิงนั่นเองอืมลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์เลย มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์แล้วก็จะอาศัยอยู่บนพื้นดินแล้วก็ที่ที่มีต้นไม้เยอะๆอ่าแล้วก็สามารถเดินลิงเนี่ยสามารถเดินได้บนพื้นดินแล้วก็สามารถปีนต้นไม้ได้เก่งด้วยค่ะ สัตว์ตัวต่อไปก็คืออะไรเอ่ยปลาหมึกนั่นเอง ปลาหมึกเนี่ยมีลักษณะร่างกายที่อ่อนนุ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่น แล้วก็ปลาหมึกเนี่ยมีความมีหลายชนิด ปลาหมึกเนี่ยมีหลายชนิดแล้วก็มีหนวดที่ยาว แล้วก็ความพิเศษของปลาหมึกเนี่ยก็คือสามารถเปลี่ยนสีของลวดลายของตัวเองได้นั่นเองค่ะ สัตว์ตัวต่อไปก็คือม้าลายนั่นเอง ม้าลายเนี่ยเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนทุ่งหญ้า แล้วก็มีลักษณะ สีที่ลำตัวก็คือจะมีสีขาวกับสีดำตัดกันไปกันเลยนะคะ ตัวต่อไปก็คือมีลักษณะสีส้มคืออะไรเอ่ย ตัวต่อไปก็คือ กุ้งนั่นเอง กุ้งเนี่ยมีลักษณะที่มี ขาเยอะค่ะ แล้วก็มีเปลือกแข็ง แล้วก็จะอาศัยอยู่ในน้ำ อยู่ในแม่น้ำค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือฮิปโปนั่นเอง ฮิปโปเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่อาศัยอยู่ในแม่น้ำหรือว่า บึ่งน้ำ บึ่งน้ำจืดนั่นเองค่ะ จะมีรูปร่างที่แบบอ้วนแล้วก็ใหญ่มาก จะกลายแต่ว่า จะใหญ่กว่ามากๆ แล้วก็ มีความน่ารักภายในตัวด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำความรู้จักกับสัตว์ต่างๆแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า แล้วก็จากที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราชอบสัตว์ตัวไหนมากที่สุดคะ กุ้งหรือว่าปลาหมึกหรือว่าฮิปโป นักเรียนสามารถตอบครูได้เลยนะคะ ค่ะครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ หากมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะคะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์